รายการต่อไปนี้เป็นรายการของ พีเจ สามารถชมได้ทุกเพศทุกวัย เพราะเป็นรายการพาชมตลาดท่าเรียน สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ตลาดท่าเรียนนะครับ เรามีนัดกันที่ตลาด ท่าเรียน นะครับ ของนครศรีธรรมราชนะครับ มีแว่นตากรองแสงนะครับ มีแว่นหลากหลายนะครับ สนใจมาซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ตลาดท่าเรียนสายตาก็มีนะครับสำหรับแว่นสายตานะคนอายุมากแล้วอย่างเราๆนะครับ สมควรใส่แว่นนะครับใส่แว่นนะครับ เรามี รองเท้านะครับรองเท้าก็มีครับรองเท้ามือสองนะครับรองเท้ามือสองนะครับมีหลากหลายนะครับรองเท้าหลายเบอร์เลย ยังมีของเล่นนะครับ สมัยก่อนนะครับสมัยก่อนแล้วก็มีของมือสองนะครับแล้วก็ยังมีเสื้อผ้ามือสองด้วยนะครับ เสื้อผ้ามือสอง นะครับ ก็ของกิน ของใช้หลากหลายนะครับ ตลาดท่าเรียนเมืองนครศรีธรรมราชนะครับถ้าใครสนใจผ่านไปผ่านมาแวะมาตลาดท่าเรียนนะครับ มีวันอังคารนะครับพฤหัส ศุกร์เสาร์นะครับเจอกันที่นี่นะครับ ทุกนัดครับทุกนัดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ใช้บริการ